สวัสดีค่ะ พบกับไอรถมือสองอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัว Pajero นะคะสปอร์ตตัว สองจุดห้า จี ที ขับสองนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง ค่ะ สีดำรถคันนี้จะเป็นรถสวยๆเลยนะคะลองดูค่ะคันนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงไอพาแนะนำภายในตัวรถอีกทีนะคะ เอาละค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Pajero นะคะ สองจุดห้า จี ที สีดำนะคะ อ่า ตัวนี้รถเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกด้วยค่ะคันนี้ พร้อมกับป้ายทะเบียนสวยๆเลยค่ะคันนี้ อ่า เดี๋ยวพาลูกค้าชมรอบรถกันนะคะ เป็นไงคะ ตัวนี้รถเจ็ดที่นั่งสวยงามมากค่ะ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะครอบมาเป็นโครเมียมนะคะ ก็จะได้ในเรื่องของความหรูหราค่ะคันนี้ อ่า เบ้ามือจับตัวนี้ก็เป็นโครเมียมเหมือนกัน เดี๋ยวดูภายในรถนะคะ ภายในรถนะคะจะเป็นเบาะสีครีมค่ะ เป็นแบบ two-tone นะคะ ตัวนี้มี multifunction บนพวงมาลัยด้วยนะคะ คันนี้เลย โอ้ นี่ค่ะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ หน้าจอลูกค้าท่านเดิมเขาได้ไปเปลี่ยนมาเป็นหน้าจอ Android นะคะ ก็จะทำให้ใช้งานง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์ระบบมือหมุนปกตินะคะ มีไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ ภายในก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยค่ะ เรามาดูกันที่ด้านหลังต่อกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะพับเบาะมาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถพับเบาะหรือว่าเอาเบาะขึ้นได้ตามปกติเป็นที่นั่งได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนะตัวนี้นะคะ ก็ภายในก็จะประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยหลังจากพับเบาะเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะได้พื้นที่ที่กว้างมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่ตรงนี้เป็นไฟท้ายนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเราก็เปิดได้ด้วยนะ อ่า ด้านหลังนะคะ หลังจากพับเบาะไปแล้วก็จะได้พื้นที่กว้างขวางเลยนะคะ เรียกได้ว่านอนได้เลย นี่ค่ะ แอร์จะมีทั้งหมดสามแถวนะคะ หน้ากลางแล้วก็หลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์ราวแล้วค่ะ นี่ค่ะ รถภายในตัวนี้จะเป็นเดิมๆของลูกค้าเลยนะคะ ยังไม่ได้ผ่านการทำอะไรมา ค่ะ อ่า หลังจากดูกันไปแล้วนะคะ เรียบร้อย ตัวนี้สนนราคานะคะ อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หรือติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ